ด้วยความเคารพกราบสวัสดีแฟนคลับทุก ท่านพี่น้องป้องปาย สาวน้อยเพชรเพชรแพน เอฟ ซี แฟนคลับอ่าเจอคนสวยเลยวันนี้เรามาถ่ายที่โรงแรม
ป้าพี่ ก็ได้เก็บก้อนมูแท้สวัสดีค่ะ
ก็ก็ก็ ก็เข้าร่มหน่อยอ่าน้องอลิสาไปไหนมาเนี่ย
ฮะ
ไปเอามะม่วงเข้ามากินป่ะ
ก็นอนอยู่นี่ไงฮะ
เอาน้องห้องไหน
ก็นอนอยู่นี่เดี๋ยวป่ะ
ห้องแรกวะ
ใช่
โอ้มามานี่มาเข้ามาเข้ากล้องไหน
แม่หูจังหวัดว่าขอนอนอยู่นี่ป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าใครนอนบ้างเลยไม่เคยมาดู
เจ้าของ
ว่าใครนอนบ้าง
เจ้าของไม่รู้ว่าพวกเรามาบุก
ขอชิม
ใช่ไหม
ไม่รู้แล้วมาเอาไม่เป็นไรปลุกได้ตลอดชี
แมน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ไม่เขาเขามีมือที่โอ้ยเขาลงทุนกับพวกเราอีกนะนี่
เออ ไม่ก็ลงทุนไปก่อนก็โอ้โหอลิสาวันนี้สวยมากคงมาลายมัน
มา อ่าอ่า
คิวซ้ำ
หมานนะ
มีใคร
กันบอลเนาะไป
ฮะ
อลิสาดูสิลูก
คิว คิวซ้ำกันบอล
อลิสาเป็นไงคะตอนนี้พักเป็นไงสบายดีไหมโรงแรมบุพเพสันนิวาส
ก็สบายดีอยู่ค่ะ ก็แบบว่า นอนหลับฝันดีแห้งพี่น้องแต่ว่าเสียอย่างเดียวฝันบ่ได้เลขจักเทีย
เออ
ฉัน
เหรอ
นอนหลับแบบ
ได้ไหมเขาโทร
อ่ะ
นอนหลับมาก
มาปลุกได้หกเจ็ด
สอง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 ตัวอะไรคะ
ไม่ฝันฝันไม่ได้เลขเลย
ศูนย์สามข้างล่าง
อะ
ออกแล้วเต็นนี่
ศูนย์สามออกแล้วฉันได้หกเจ็ดมานี่
เหรอ
เอ้า
เขาโทรมาบอก
สี่โมงครึ่งเหรอ
แม่น
ศูนย์สามข้างล่างเหรอ
ชายข้างบนแปดหกเจ็ด
ถูกไหมคะ
เหรอ
ถูกสิคะจะเหลือเหรอคะ
อ๋อสุดยอดครับ
แต่ว่ามานี่ไม่ฝันเลยหลับสบายมากไม่ฝันอะไรเลยสักอย่าง
เหรอ อ๋อ
นอนจนลืมตื่นนะทุกคน
เหรอ
อุ๊ย
อ่ะไปหน่อย
นอนจนลืมตื่นอ่า อันนี้ก็แอดมินแอดมินอะไรครับเนี่ยแอดมินอะไรฮะเนี่ย
สวัสดีครับแอดมินสาวน้อยครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าสิไปหา
สวัสดีสาวน้อย
นี่เราพามาดูนี่นี่นี่
เคาะประตูมูแต่เนี่ยเดี๋ยวนี้ตื่นก่อนมู
ครับผมอ่า
นี่ที่จริงอะเวลาเรา
น้องป้าย
เราจัดเลี้ยงที่นี่นะ
เดี๋ยว เราเดินตามอ่า น้องอลิสากับแอดมินเราไปครับผม
เนี่ยถ้าใครใครอยากจะมาจัดเลี้ยงที่นี่ได้เลยเนี่ยอุ้ยแบบเป็นบุฟเฟ่เป็นแบบว่า
ครับผม ครับผม
ใช่
เนาะ
เดินดีมากเลย
อันนี้ เป็นโรงแรมของเอ่อป๋ามดเองนะครับผม
เดินดีมากเลย
ป่ามดน่าจะลงทุนหมดไปเยอะนะนี่
ไม่ได้ไม่ได้เปิดอะไรทั้งสิ้นเพราะ
พระเจ้าน่าจะยังไม่ตื่น
ให้ทุกคนพักไปก่อนเพราะเรายังไม่เปิด เป็นทางการ
ปันปันจริยาจริยาเก็บรวมตื่นหรือยังคะ
ปันปันเขาต้องแต่งตัวสวยก่อนเขาถึงจะเข้ากล้องได้
เออไม่ต้องเปิดก็ได้
เออไม่เอาไป
ปาหมูไทยคลิปอยู่
ไม่มีถ่ายไม่เป็นไร
ปันปันก็บอกว่าเขียนคิ้วอยู่คิ้วยังไม่ขึ้น
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
คิวยังไม่ขึ้นค่ะทุกคน
เอาไปไปดูห้องแอร์แคดดี้แคดดี้
แคนดี้เหรอ
เรียกเออ
แคนดี้ตื่นหรือยัง
ตื่นไปบัวแต่ว่าเมื่อกี้นั่งบอกว่านั่งอาบน้ำห้อง
แล้วพระเอกวรชัยอยู่ห้องไหนเนี่ยห้องเดิม
แคนดี้
เดิมค่ะ
วรชัยพลพลากรครับผม
กับคน
แคนดี้ทำไรอ่ะ
พี่น้องบางบาย ตื่นหรือยัง
อาบน้ำนะเมื่อกี้หนูว่า
แต่งตัวสวยๆออกมาหน่อย
แสดงว่านั่งอาบน้ำในห้องน้ำ
ครับอืม
เพราะว่า
นางอาบ
ชัดเจน
เมื่อกี้เมื่อกี้คุย
น้ำอยู่แล้ว เราไป
ครับ
กันในกลุ่ม
บุกเราไปบุกห้องผู้ชาย
ห้องผู้ชายเหรอ
เออเออ
ไปเลยค่ะนำเลยค่ะ
ไปไป ไป
นำเลยค่ะ
อืม
ห้องผู้ชายเอาห้องใครก่อน
แม่ไม่ค่อยแม่เป็นคนสวดมนต์
เอาห้องต้นก่อนดีกว่าห้องต้นก่อนดีกว่า
เป็นคนสวดมนต์ไหว้พระ
เปิดไฟห้องต้นก่อน พระเอกต้นเราก็มาเยี่ยมพระเอกต้นหน่อยนะครับ
โหพระเอกตรง
ห้องผู้ชายถ่ายสุด
เทป
ป้านมาไก่กอไผ่
เขามาชอบมาพักพระเอกต้นครับขออนุญาตครับผมด้วยความเคารพ
มา ฮัลโหล
เอ่อผมอ่า
เอาเบรกต้นกำลังแต่งตัว
เอกต้นออกมาหน้าห้องหน่อยครับต้อนรับแขกผู้มาเยือนหน่อย
อ่ามีจบแบบเท่ๆสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับโอ้อาน้องจินจ้า
สวัสดี
สวัสดีครับ
เออเป็นเกียรติแก่กล้องหน่อย
จริงกำลังเขียนคิ้วอยู่
สวัสดีช่องนะครับป๋ามดลำเพลิน
อยู่ยาว
เออ
ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน
ป๋ามดอยู่ยาว
Official นะครับ
ครับผมครับผม
สวัสดีเอฟ ซี ทุกคนครับผม
โอเคอ้าวน้องต้นแต่งตัวไปก่อนเดี๋ยวเยี่ยมห้องพระเอกเข็มหน่อยอันนี้น้องพระเอกเข็ม
นะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปเกม มาสวัสดีแค่นี้เหรอ
อ่ามาสวัสดีก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเองแต่งตัวอยู่
ห้องนี้เอาห้องนี้
เราตื่นไปละ
ห้องไหน
ห้องห้องวรชัย
ห้องใครครับอ่าเราก็เยี่ยมชมกันหน่อย ก่อนจะไป
เราตื่นไปละแม่
สบายๆนะครับผม
ยางออกวันเว้เฮ้เฮ้
อ่ะ เอามาเยี่ยมวรชัย กับพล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 ากรเนี่ย พลพลากร
โอ้เปิดห้องไว้รอเลยล่ะ
อุ้ยมันเหมือนเตรียมกันเลยอ่ะ
เหมือนเตรียมกันเลย
อ่าครับผมไม่ต้องเตรียม อยู่ชุดไหนใส่ใส่ชุดนั้นอันนี้
มาแล้วจ้ะยูทูบเบอร์
เท่เท่
อุ้ยเราจะบอกอะไรให้เราเห็นหุ่นวรชัยแบบหุ่นเป็นตาแซ่บพี่น้อง
ฮะ ฮะ เออเนี่ยหุ่นดีแล้วอ่ะสวัสดีครับวรชัย
อุ้ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้เข้ามาแอร์เย็นฉ่ำเลย
ครับกำลังจะ
จะไปไหนครับ
จะกำลังจะไปงานแล้วครับกำลังจะเข้างานแล
อ๋อจะไปงานโอ้โห้ห้องนี้แอร์เย็น
ว ป๋าถูกหวยไหมวันนี้
ถูกอะไรอ่ะ
ถูกหวย
ไม่ถูกใครถูกถูกอะไร
ไม่ถูก
โพนทำอะไรอ่ะ
ไม่ป๋าถูกไหม ป๋าได้ซื้อไหม
ไม่รู้ว่าซื้อแต่ยังไม่รู้เลยว่าว่าอะไรเลขอะไร
อ๋อ ศูนย์สามศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ถูกไหมครับครับผมจับให้ป๋าป๋าลุ้นหน่อยครับ
ไม่รู้ว่าจับก่อนอ่า เดี๋ยวอ่าถ่ายป่ะเดี๋ยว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 ไปดูก่อนไปดูก่อนที่รถป่ะ เลขอะไรมั่งมาดูลอตเตอรี่มาเลยวรชัย เอาเลยตามสบาย ก็ไม่ถูก ก็ไม่ถูกครับ ถูกครับ ถูกครับผมถูก
โอ้โห
ด้วยความเคารพครับถูกครับ
ถูกกี่ใบครับ
ถูกกินครับผม
ถูกกี่
<laughs> ถูกกินครับผมถูกกินครับผมอันนี้ก็คืออันนี้ก็เออเราเออ โรงแรมเนี่ยมันยังไม่เสร็จดี
ครับ
ยังไม่เสร็จดียังไม่อะไรดี
ขนาดยังไม่เสร็จนะครับนี่ขนาดยังไม่เสร็จดี
ก็ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเท่าไหร่
นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะดูดิ
ครับ
ก็ยังไม่เสร็จดีรออีกสักให้เสร็จกิจ
แล้วแล้วโรงแรมนี้ไฮไลท์หรืออะไรป่ะส่วนมากโรงแรมทั่วไปจะปูพื้นธรรมดา
เป็นเป็นเป็น
ไม่ไม่ไม่
เป็นพื้นปูนเนาะ
เป็นเป็นลาดปูนธรรมดาเนาะครับ
ไม่
นี่
คือคือเอ่อดูแล้วมันสะอาดตาดีไงทำให้มัน
ความคิดใครนี่ความคิดป่ามดเลยจริง
ก็ความคิดผมเองแล้วก็ ถ้าเปิดให้ให้ให้เอ่อการบ้านเมืองหรือว่าโควิดมันหายไปก่อนเราก็จะเปิด
ครับ
ครับผมเราก็จะเปิด
เต็มที่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อก็คือโปรดแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
อ่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จไอ้ห้อง
ครับตอน
วี ไอ พี นั่นก็
เออ
ยังไม่เสร็จก็ไม่เหลือเล็กน้อยทายงแนวเราเลยยังไม่ได้ทำ
เขามีอ่างอาบน้ำด้วยนะห้อง วี พี เพราะอะไรรู้ป่ะ
อ่า
เพราะอะไรครับ
ป่ามดเนี่ยชอบ
โอ้
ไม่ชอบไม่ใช่ไม่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
แต่ ป่าชอบสระว่ายน้ำที่บ้านเป็นยังไงคะทำสระว่ายน้ำไว้แต่ไม่ได้เล่นค่ะ
เออ เป็น แม่ครับผมพี่น้องทุกคนครับด้วยความเคารพนะครับผมวันนี้ก็มีการแสดงที่พัทยา
ครับ
จอมเทียนนะครับ เอฟ ซี พัทยา จอมเทียน สัตหีบ บางสะเลบ้านอำเภอ
ครับ
ห้วยใหญ่ บ้านบึงหนองปือ บางละมุง ทุกท่านศรีราชาครับผมมารับชมเต็มวง สาวน้อยแพนที่จอมเทียนติดกับ ร้านอาหารทะเลอะไร กุ้ง ปูเป็นร้านอาหารปูเป็นร้านอาหารปูเป็น วันนี้แฟนคลับ เอฟ ซี ครับวันนี้ของผมก็ได้รับ เอ่อได้รับ เกียรติจาก YouTube
ครับ
ให้เปิดไลฟ์สดได้
ครับ
ก็ดีใจหลายๆดีใจที่สุด เปิดไลฟ์สดได้แล้วเริ่มเริ่มช่องช่องช่องเป็นช่องของตัวเองคือไลฟ์สดได้อะไรได้
มีมีช่องเป็น YouTube เป็นของตัวเองเลย ครับ
ก็ดีใจ
ต่อไปก็จะเปิดสร้างรายได้ได้ครับแล้วก็เป็นสื่ออีก
ครับผมอันนั้นครับผม ครับผม
สื่อหนึ่งที่
ครับ
อ่าทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รู้จัก
ครับ
อ่าโรงแรมป๋ามด
ครับ
ครับเพราะว่า
แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดเอาไว้ไว้ทักครับ
อืมตอนนี้ยังไม่เปิดครับผมแต่ว่าใครนะครับที่ <coughs> ใครที่กลับมาจากต่างประเทศใครที่ยังไม่มีที่พักก็สามารถติดต่อหาป๋ามดได้โดยตรง
ครับขออนุญาตครับครับ ครับ ก็ได้ ป๋ามดได้แล้วก็ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของโรงแรมป๋ามดก็จะขายให้ถูกๆแล้วก็
ครับ ครับผม ถูกๆนี่ประมาณเท่าไหร่ผา
ก็หลายตังค์มันก็ไม่เท่าไหร่หรอก
<laughs> หลายตังค์
ก็ไม่เท่าไหร่เดียว
<laughs> ถูกๆหลาย
ขายถูกๆถ้าเพราะว่าถ้าใครซื้อไว้เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ตัวจริงก็ผมจะขายให้โรงแรมนี้
ครับ
ก็ไว้ให้
ไว้ให้
ศิลปินสาวน้อยเพชรแพงได้พักในราคาถูกๆเอ่อก็เอามีตังค์ซื้อไว้ไม่เสียหายเพราะ
ศิลปิน ได้พักอ๋อ ความคิดป๋าที่สุดยอดมากเลยนะครับ ครับ
ที่ห้วยใหญ่ที่ตรงนี้มันจะเป็นกรุงเทพสองรถไฟฟ้าผ่านอะไรผ่านหลายๆอย่าง
ครับ
ครับผม ผมก็ขายเป็นบางส่วนบ้างต้องขายเอาเงินมาใช้หนี้บ้างอะไรบ้างเก็บไว้กินตอนบั้นปลายชีวิตบ้างอะไรเงี้ย
อยากจะบอกเอฟ ซี อยากจะบอกพี่น้องว่านะครับถึงป๋ามดตอนนี้น่ะแกอาจจะมีทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีบ้านมีรีสอร์ทแต่ตอนนี้ป๋ามดก็ยังช็อตอยู่เนาะ
ครับผม ครับ ก็เป็นหนี้แบงก์อยู่เออไม่เป็นไร
ครับมียังมีหนี้เหมือนกันครับพี่น้องครับยังมี
ยังมีใจอยู่ยังมีหัวใจอยู่ไม่เป็นไรเป็นหนี้ก็ต้องต้องชำระไปไม่เป็นไรเราก็สู้ไปตามเอ่อ
ครับ ครับ
เอ่อตามเอ่อ เศรษฐกิจของเราไปเรื่อยๆ
ครับ
เออครับผม
วันนี้นะครับนี่ที่เพจกำลังเปิด
แล้วแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
เพจกำลังกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับนี่
อ๋อเพจเพจเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพจใหญ่กำลังไลฟ์สดอยู่ตอน
ใช่ใช่ครับ
เออ
นี้
ใช่
ครับผมครับผม
นะครับ เมื่อนี้บรรยากาศดีพี่น้องครับผมบรรยากาศ
ครับ
นี่เขาอีกหนึ่งช่องทางนะนี่
ครับ
ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official นะครับ
เปล่า
ครับผม
อยู่ในอยู่ในสังกัดลำเพลิน Official หมดเลยนะครับนี่ครับ
ครับผม
ครับครับผมกราบขอบคุณมากครับ
โอเคนะครับ
นะครับเอฟ ซี ครับตอนนี้กี่นาทีแล้วครับ
ตอนนี้ได้แล้วครับได้แล้ว
ได้ยัง
ครับผม
ก็เดี๋ยวไปเยี่ยมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเยี่ยมอ่าไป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 
ไปเยี่ยมอ๋อไปเยี่ยมครอบครัวสุขสันต์
ครอบครัวของอ่าพระเอก
ครอบครัวเอ่อ
พระเอก พระเอกต้น
ต้นวิมลชัย
แล้วก็พระเอกหนูน้อยนำโชค
แล้วก็พระเอกนำโชค ครับกำลังมาแรงน้องนำโชค
ทุกอย่างครับผม ครับผม นี่เตรียมเตรียมตัวจะไปไหนครับพระเอกต้น
สวัสดีครับอ๋ออีกรอบนึง
จะไปไหนอีกรอบฮะจะไปไหนฮะ
นะครับ จะเตรียมตัวไปงานแล้วครับป๋า
อ๋อไปงานครับผม
นะครับ วันนี้เล่นอยู่ข้างโรงแรม บี
สิบสองสิบสองโลเองใกล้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 
ทู นะครับสิบกว่าโลเอง
ครับผมใกล้ๆนี่เองใกล้ๆ
ใกล้ๆนี่เองไม่ไกลไม่ไกล
ใช่ใช่ครับ
ไม่ไกลก็มาเยี่ยมเยียนเอ่อ ไม่เจอกันเลยตั้งแต่เข้ามา สองวันไม่เคยเจอผมไม่ได้เข้ามาเลย
ป๋าไม่ได้เข้ามาเลย
ไม่ก็ก็เข้ามาเห็นแวบๆก็ไปไปไม่ได้เข้ามา
อยากไปบ้านหลังใหญ่ป๋าอยู่
ก็ไปที่ พักได้เลยเที่ยวไปพักได้ทุกอย่างเหมือนกันเหมือนบ้านน้องต้นเองเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมห
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
อ่ะ
มานคืนนี้เดี๋ยวผมจะช่วยค่าน้ำค่าไฟนะป๋านะ
ก็ไม่ต้องอ่ะไปเรื่อยๆก่อน
ได้ยินไหม
ไปเรื่อยก่อนเอาจะ
น้ำโชคน้ำโชคพูดอะไรเมื่อกี้เนี่ยตา
อะไรนะว่าไงนำโชค
อยากเล่นสนุกครับ
อยากเล่นสนุก
เอาไปเลยไปเลยไปเล่นได้เลยสนุกเล่นได้เลย
อยากเล่นสนุกครับ
เล่น ได้ไปไปไปได้
หน่อยๆโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวผม
ครับผม อ่ะครับผมเอาแค่คลิปนี้ครับอ่า
เดี๋ยวเชือกก่อนอ่ะเอาป๋าลงคลิปหน่อยเพราะว่าได้เวลาแล้ว
ฝากฝากช่องอ่าป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official อยู่ในใจของแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวทุกคลิป
ครับ
วันนี้แทงลอตเตอรี่หกใบ
โดนไหมป๋าจากใบ
ไม่โดนเลยครับผมโดนกินไม่ไม่ถูก โชคยังไม่มาวาสนายังไม่มี ก็ เทพเจ้าแห่ง โชคลาภยังไม่ให้ก็สักวันหนึ่งต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
สักวันครับป๋า สักวันว่าวันหนึ่งป๋า
ครับผม
นะครับต้องมีโชคมีลาภก้อนใหญ่
แต่แต่แต่วันนี้นะ
นะครับ
ที่ข้างแรมผมวันนี้เขาจะมาดูเขาอยากจะซื้อไปทำอะไรไม่รู้แต่ผมก็จะขาย
ครับ ครับ
ขายให้ให้ให้ถ้าเขาซื้อมาในราคาที่ผมขายถูกสุดแล้ว ผมขายถูกสุดแล้วเขาจะมาปรับปรุงโรงแรมแล้วก็ บ้านให้มันเสร็จสมบูรณ์ เราเราก็ได้เปิดทำการได้ เออเป็นงั้นตอนนี้เราก็ฝาก ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี นะใครสนใจหรือว่าอะไรเนี่ยมีในหน้าป๋ามดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้ ห้าเปอร์เซ็นต์เลยไม่
ครับผม
อืม
สาม
ไปเข้าฮะ
ใครมาซื้อผมให้ ห้าเปอร์เซ็นต์
เขาสิได้หาเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เออ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมขายเท่าไหร่ได้เท่านั้น
ถ้าเกิดว่ามีเอฟ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ซีซื้อผ่านช่องนี้
ครับผม ผ่านใครช่องไหนคนนั้นได้เลยครับผม
อ่า
คนนั้นได้ห้า
ครับ
เออครับผมห้าเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์ โอ้โหสุดยอด
ครับผม
ครับผม
ครับผม ตารางอ้าวขายตารางวา
พี่น้อง ใครสนใจนะครับ
ผมขายตารางวาแล้วถูกๆไม่แพงด้วยเออขายแบบ
ป๋าใจดีอยู่แล้วครับ
ไม่ไม่แพงขายพอเป็นได้
ครับ ประมาณประมาณครับเซิร์ฟเซิร์ฟ
ก็อย่างมันอันนั้นไล่ประมาณไล่ยี่สิบหกตารางวา
ไร่ยี่สิบหกตารางวา
ไล่ไล่
เออไล่ยี่สิบหกตารางวาเราก็
ไล่กว่า
เออเออป้ายถัดไปก็ขายหมื่นสอง
ครับ
เลยไปแต่ไม่ได้ถมเลยนะ
อืม
แล้วก็ขายประมาณหมื่นสองแต่ป๋ามดขายตารางวาละแปดพันห้า
แปดพันห้านะครับตารางละแปดพันห้านะครับพี่น้อง
ครับผมราคาถูกสุดละ ราคาราคาถูกสุดๆแล้วครับผมแฟนคลับ
ครับ
เอฟ ซี ถ้าสนใจทักทุกของทุกคนได้ถ้าเป็นแฟนคลับใครก็ทักของคนนั้นคนนี้ก็ได้ในหน้าไปผมให้ ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่ะป้าป้าป้า
เอ่อเป็นธุรกิจนิดหน่อยไม่ใช่กัน
ป้าทิ้งเบอร์โทรไว้ด้วยทิ้งเบอร์โทรไว้ในคลิปด้วย
ครับผม ก็เบอร์โทรก็เบอร์โทรก็คือ ติดต่อศิลปินสาวน้อยเพชรแพงได้ทุกคน
ครับผม
ใครโทรมาหรือว่าเป็น เอฟ ซี ใครก็
โดยตรงป๋าเลยครับ
ไม่โดยโดยตรงป๋าด้วย
จัดไปเลย
โดยตรงป๋าเลยครับ
อ่าโดยตรงป๋าถ้าเพื่อนอยากคุยกับป๋าโดยตรงด้วย
โดยตรงก็ ศูนย์แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด สี่ เก้า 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 ครับผม
ครับผม
โดยตรงผมก็คือคือเอ่อผมก็อยากให้เอ่อทุกคนถ้าขายได้ก็เอาไปแบ่งกันโอเค
ครับ บางที เอฟ ซี อาจจะโทรหาป๋ามดโดยตรงแต่เปอร์เซ็นต์อาจจะอยากให้ศิลปินก็ได้อะไรอย่างนี้ครับก็คือก็คือขึ้นอยู่กับ
ครับผม ครับ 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 ถ้าก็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 ไม่ถ้าเขาถ้าเขาเออจะซื้อโดยตรงถ้าซื้อผ่านผมก็เขาไม่ได้เปอร์เซ็นต์
ครับ
ต้องซื้อผ่านเอ่อใครก็ได้เพื่อที่จะได้เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเขาเอ่อ
เออใครก็ได้เพื่อที่จะได้ครับผม
คนมีตังค์เอ่อเอ่อซื้อเอ่อให้ใครมาติดต่อ
อ๋อ
เป็นเจ้าของเงินอะไรก็จะได้ไปแฟนคลับเอฟซี
ครับผมครับ
ซื้อตรงก็ ก็ก็ มันชนเจ้าของมันก็จะไม่ได้ไงใช่ไหม
ครับผม
โอ้ตามกฎหมายแล้วสามเปอร์เซ็นต์ตามกฎหมายสามเปอร์เซ็นต์แต่ป๋ามดให้ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับด้วยความเ
นะครับผม
สวัสดี
คารพอย่างสูง
อย่าลืม
ครับ
รวยๆมีไว้ทุกครับผม
กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ป๋ามดเท่าน้ำพี่น้องครับผมสวัสดีครับ
ครับผม <laughs>